เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและเป็นเรื่องสำคัญมากที่รัฐบาลไทยมีแผนใช้งบประมาณอย่างกระตือรือร้นเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจของประเทศ การใช้งบประมาณจำนวน 2.5 หมื่นล้านเพื่อเติมเต็มโครงการคนละครึ่งทำให้เรารู้สึกมีความหวังมากๆว่าประเทศจะมีการเติบโตและพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่ที่น่าสนใจคือการใช้งบประมาณในโครงการนี้มีข้อขัดแย้งและความยากลำบากในการดำเนินการทำไมถึงมีการต้องรอหลังจากการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีและรัฐบาลการตัดสินใจใช้งบประมาณในโครงการนี้มีข้อเสนอแนะจากหน่วยงานต่างๆว่าจะมีช่องทางที่สามารถทำได้หรือไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความยากลำบากในการดำเนินการ นายภราดร ปริศนานันทกุลกล่าวว่าคณะรัฐมนตรีจะเข้าเฝ้าถวายสัตย์ในวันที่ 24 กันยายนและการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาจะอยู่ในกรอบวันที่ 29-30 กันยายนแต่ต้องรอหลังจากนั้นให้นายกรัฐมนตรีทำหนังสือถึงประธานรัฐสภาเพื่อนัดหารือ3ฝ่ายเพื่อแบ่งสรรเวลาและกำหนดวันที่ชัดเจนอีกครั้งซึ่งนี่เป็นขั้นตอนที่ต้องผ่านก่อนที่จะสามารถใช้งบประมาณได้ แต่ที่น่าสนใจคือการรอการแถลงนโยบายและการตัดสินใจใช้งบประมาณนี้มีผลกระทบต่อการดำเนินโครงการคนละครึ่งจริงหรือไม่ถ้าการรอนี้ทำให้เสียเวลาและทำให้โครงการไม่สามารถดำเนินการได้ตามเวลาที่ต้องการจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการพัฒนาของประเทศอย่างไร มีข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ มาพูดคุยกันในกลางคนเหล่านี้เพื่อหาทางออกและค้นหาคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับประเทศของเรา